เดือนกรกฎาคมนี้ แนวโน้มชีวิตเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูจากการปรากฏของไพ่ทั้ง4ตำแหน่งแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันมีความนิ่งส่วนหนึ่งเนาะแต่มันก็จะมีในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าความเป็นตัวเองความเป็นตัวตนบางอย่าง ก็อีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวมาลองเจาะกันดูว่าในเรื่องไหนมันแมทช์กับอะไรบ้างนะคะเรื่องของการงานกันก่อนเลยเนาะภาพรวมกันไปนะคะไม่เจาะจงนะว่าเป็นของใครกันแน่นะคะเอาเป็นว่าเหมารวมๆของชาวราศีมีนเขานะคะเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการงานมองว่ามันมีความก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆนะคะในเรื่องของการทำงานก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีประเภทที่แบบบางทีนะ คุณเป็นชาวมีนเนี่ยนะคะแล้วเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยคุณอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานประเภทที่แบบว่าอาจจะชักชวนคุณนะคะหรือมาเขาเรียกอะไร มาทาบทามมาบอกกล่าวอาจจะชวนกันไปทำอะไรที่อาจจะเป็นเรื่องที่ออกแนวแบบเทาๆ <laughs> นะเรื่องเทาๆเรื่องที่อาจจะดูแล้วไม่ค่อยถูกศีลถูกธรรมสักเท่าไหร่นักบางคนนะคะอาจจะมีแบบนี้นะคะเจอคนมาชักชวนแบบปกติคุณอาจจะทำงานอะไรของคุณอยู่อะงานแบบออฟฟิศหรืองานอะไรก็ตามแต่มันอาจจะมีคนมาบอกว่าเอ้ยลองไปทำมันนี่ดูไหม อันเนี้ยเนี่ยให้ผลตอบแทนดีนะอันนี้อย่างนั้นอันนี้อย่างนี้นะคะออกแนวแบบว่ามีเป็นงานที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสอดรับกับกฎหมายสักเท่าไหร่นักนะคะหรือบางทีก็อาจจะเป็นไปในลักษณะของการที่แบบเป็นกลอุบายอ่ะเป็นงานที่มันมีกลอุบายเอาไปล่อลวงคนอื่นเขายกตัวอย่างเนาะ call center อย่างเงี้ยแก๊ง call center อย่างเงี้ยนะอ่ะเนี่ยเราก็จะเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่าอ๋อ แนวนี้นะคะให้ระวังนะถ้าแบบมันมีใครมาชักชวนคุณอะไรประมาณนี้นะคือคุณจะมีสติหนักแน่นมากพอที่จะไม่ไปข้องแวะกับงานอะไรที่เป็นแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่เขา guiding มาคือคุณอาจจะต้องระวังว่าเพื่อนเราบางคนเนี่ย พอเราไม่ทำตามเขาก็จะมีอาการแบบงอนเราหรือบางคนก็หนักๆเลยก็อาจจะพานเราได้นะคะดังนั้นไพ่มันเลยบอกว่าอาจจะต้องไประวังในจุดนี้ด้วยคือเราอะไม่ไปเอออหอหมกกับเขาก็จริงแต่ว่าเขาก็จะมองว่าเราเนี่ย แปลกแยกออกไปเราอาจจะตั้งตัวแบบเรารู้แล้วนี่ว่าเขาคิดจะทำอะไรที่เป็นเรื่องลบๆใช่ไหมเขาก็อาจจะตั้งตัวว่าเอ้ยเราอะถ้ามันจะมีข่าวรั่วไหลว่าเขาแอบทำอะไรมันต้องมาจากเราแน่เลยอะไรเงี้ยบางทีนะคะอาจจะมาในเวประมาณเนี้ยซึ่งเราก็ต้องตั้งรับตรงนี้ให้ดีนิดนึงเนาะเราไม่ได้เกี่ยวข้องก็จริงแต่บางคนอ่ะเขาไม่จบไงนึกออกไหมนะคะฟีลประมาณนี้นะในเรื่องของการงานนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของการเงินนะคะบี้ดูเราเห็นเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวมีนในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ จะค่อนข้างมีความ คิด อยากจะลงทุนสนใจขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมองหาจังหวะที่จะช้อนซื้อทองนะคะบางคนซื้อเครื่องประดับมาไว้กับตัวเองบางคนอาจจะคิดไปในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอสังหา นะคะ หรือบางท่านที่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะแบบซื้อหายานพาหนะสักคันหนึ่งเอามาใช้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเกณฑ์ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนคุณเริ่มจะคิดถึงเรื่องพวกนี้ ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปซื้อนะคะ แค่มันมีความคิดมาก็คือ เข้าแก๊ปแล้วอะพูดง่ายๆว่าคุณมีไอเดียขึ้นมาแบบ มันน่าจะดี ช่วงนี้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วผ่านไปเกี่ยวกับเรื่องบ้าน นะคะ โยงไปเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องทองเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีไอเดียอยากที่จะแบบเอาเงินไปลงทุน แต่ว่า มันก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราก็คิดไว้ก่อนไง อารมณ์แบบคิดไว้ก่อน มันก็หลากหลายอยากที่อยากจะทำอะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เอาเงินไปลงเต็มตัวขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามองว่า ภาวะการเงินของเดือนนี้คือมันทรงๆ มันอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มันยังมีอะไรที่แบบว่าเข้ามาเจือจุนเราได้นี่แหละ เพียงแต่ถามว่ามันมีมากพอที่เราคิดว่าเราจะเอาไปทุ่มกับของชิ้นใหญ่ๆอะไรขนาดนั้นไหม ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าคุณเองมีความคิดมีไอเดียแล้วว่าถ้าเกิดเงินฉันถึงขนาดนี้นะ ฉันจะเอาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ ทีนี้ในแง่ของความรักและความสัมพันธ์ ไพ่เดือนนี้ออกมาหน้าตา ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ มีโจทย์นะคะนิดนึงเนาะคือถ้าเป็นคนโสดนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดือนกรกฎาคมเนี่ย ไพ่บอกว่าบางทีบางครั้งเราจะเจอคนที่ทัศนคติ หรือแนวความคิดบางอย่างไม่ได้สอดรับกับเรานะคะคือตัวเราเองอาจจะมีความสุดโต่งในการใช้ชีวิตบางเรื่องนะคะแล้วพอมันมีคนเข้ามาเนี่ย มันก็จะเกิดอยู่2แบบคือ1เขารู้สึกว่าเราสุดโต่งเกินไป คำว่าเขารู้สึกคือหมายถึงเขาอาจจะมองชาวราศีมีนบางท่านเนี่ยว่าเอ้ยคุณใช้ชีวิตแบบนี้สุดโต่งเกินไปเขาคิดว่าเขาน่าจะเข้าไม่ได้กับคุณหรอกนะคะกับอย่างที่2คุณเองเป็นฝ่ายที่มองว่าเขาน่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากคุณมาก แล้วคุณก็มองว่ามันก็คงจะไม่ตอบโจทย์กันเท่าไหร่เวลานี้คุณยังรู้สึกอยาก enjoy ตัวเองอยาก spoil ตัวเองอยากตามใจตัวเองอยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ปล่อยให้ทำก็ปล่อยให้ตัวเองทำคือ ไม่เขาเรียกอะไรนะเราค่อนข้างจะแบบว่าฟรีสไตล์กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะไม่มี limit กับตัวเองในบางเรื่องนะคะเช่นบางคนเป็นสายดื่มก็จะแบบเน้นดื่มอย่างเดียวดื่มหนักดื่มมากดื่มนานดื่มบ่อยอะไรก็ว่ากันไปเนาะทีนี้พอคนเข้ามาแล้วมาเจอเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า สงสัยเขาก็อาจจะเป็นคนคล้ายๆเราคืออาจจะเป็นสายปาร์ตี้สาย hang เหมือนกันสาย hang out เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่หนักเท่าเราไงพอเขาเจอเขาก็จะรู้สึกแบบสงสัยว่าเขาต้องเบรกก่อนเขาน่าจะไม่ถึงขนาดนี้นะคะทีนี้ถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ย ไพ่มันบอกว่าคุณอาจจะเจอในระยะนี้นะ ไม่คุณที่เป็นชาวราศีมีนก็คู่ของคุณคุณจะเจอความดื้อ ในแบบที่แบบใครก็งัดเอาลงไม่ได้อะ คือมีความดื้อเฉพาะตัว ของเขาอยู่ แล้วไม่ว่าจะพูดหรือบอกหรืออะไรใดๆก็ตามมันก็ <laughs> มันก็ไม่ได้เป็นผลมากนัก เพราะว่าเขาก็ยังยืนยันว่าตัวตนเขาเป็นแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างอะในความเป็นคู่ของคุณอะนะ คุณอาจจะสัมผัสได้ว่าเดือนนี้เขาอาจจะมีความดื้อรั้นบางอย่างเกิดขึ้นในพฤติกรรมของตัวเอง ซึ่งมันส่งผลกับร่างกายของเขา เช่น บางคนแฟนอาจจะแบบคุณเป็นชาวมีนเนาะ แล้วบางคนแฟนของคุณเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ ดื่มเยอะ ดื่มบ่อยนะคะ แล้วก็ พอเราบอกไปว่าเอ๊ะเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพหรืออะไรนะ เขาก็อาจจะบอกแล้วว่าเราคิดมาก ไม่มีหรอก เขาก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอดนี่เขากินก็เขาดื่มเพราะเพียงเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นความบันเทิงในอย่างหนึ่งในความรู้สึกของเขา เขาก็แค่รู้สึกว่ารีแลกซ์ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ไพ่มันปรากฏคือบี้ค่อนข้างจะมองว่า ไพ่ใบนี้มันสะท้อนออกมาถึงที่ว่าบางคนเองอ่ะคือสนุกจนเกิน limit นะคะ เหมือนกับว่าเนี่ยเหมือนยกตัวอย่างว่าดื่มเนี่ยดื่มจนเกิน limit จนบางทีทำให้ตัวเองไม่สบายขึ้นมาอีกด้วยนะคะ อาจจะทำให้สุขภาพบางอย่างทรุดโทรมมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยในระยะเนี้ยใครที่เป็นชาวราศีมีนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่เป็นคนรั้นเองคนดื้อเองก็ให้ โฟกัสที่คู่ของเรานิดนึง เราอาจจะเจอภาวะความดื้อบางอย่างที่เขาเป็น แล้วเขาก็เหมือนกับว่าไม่ได้บอกว่าจะต้องไปดื่มอย่างเดียวนะ เช่นบางคนติดกินหวานมากอย่างเงี้ย สมมุตินะ เขาก็รั้นเขาก็อยากจะกินของเขา คือแบบ กินทุกวัน เบเกอรี่ทุกวัน สมมติเงี้ย เบเกอรี่ทุกวัน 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 แล้วคุณก็บอกเขาว่า เอ้ย อย่ากินเยอะเลย เป็นห่วง อะไรเงี้ย เดี๋ยวกลัวน้ำตาลในเลือดมันสูงนะ เดี๋ยวกลัวเป็นเบาหวานนะ อะไรเงี้ย เขาบอกไม่เห็นเป็นไรเลยนิดหน่อยเอง เขาก็กินของเขาอยู่ปกติอย่างเงี้ยนะคะ นะ สิ่งที่ไพ่มันสะท้อนก็คือว่า คือมันมีโอกาสที่กินจนกระทั่งมันมีเอฟเฟกต์บางอย่างกับร่างกายอ่ะ คุณนึกออกไหมนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ไปดูแลในเรื่องของสุขภาพของคู่กันด้วยนะคะ ทีนี้อย่างหนึ่งในเรื่องของ สุขภาพเอง <laughs> เมื่อกี้ไพ่ความรักนะ แต่มันโยงมาถึงสุขภาพด้วย สุขภาพเองนะคะ ในเดือนนี้เองไพ่บอกว่าอาจจะมีภาวะที่รู้สึกปวดตึงบริเวณต้นคอนะคะ บริเวณต้นคอก้มๆเงยๆบ่อยนะ ต้นคอลามไปจนถึงบ่านะคะ บ่าไหล่ประมาณนี้นะคะ สะบักนะ พวกอาการออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายนะ แต่จะเน้นหนักบริเวณต้นคอเป็นหลักเลยนะคะ ตรงนี้จะมีความปวดเมื่อยตรงนี้หน่อย ไพ่ก็บอกว่า อาจจะออกไปนะคะ ออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งรับแสงแดด รับลมอะไรพวกนี้บ้างก็จะช่วยให้การเคลื่อนไหวบางอย่างของเราดีมากขึ้น สะดวกมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีนค่ะ บิบี้หวังว่าคำพยากรณ์ในเดือนกรกฎาคมที่ส่งไปให้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ เอาไปใช้ ดูประกอบในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเรา แล้วก็เอาไปใช้เป็นแนวทางเรื่องไหนควรระวัง เรื่องไหนควรต้องตั้งรับนะคะ เรื่องไหนที่แบบลุยได้ลุยดี ก็เอาแนวทางนี้แหละค่ะ ไปใช้ประยุกต์เก่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมา อีกเบรกหนึ่งนะคะ มาตามดูราศีที่4ซิว่าได้รับคำพยากรณ์ เป็นราศีอะไรนะคะ